เนี่ยค่ะ ต่อจากคลิปที่แล้วค่ะ คือหมูที่ป้าบัวหั่นเรียบร้อยแล้วก็ไปล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วเราก็จะมาหมักกันค่ะ รสดี ผงชูรส น้ำตาลปี๊บ พริกไทย กระเทียมค่ะ ลงไปเลยค่ะ อันนี้ก็มีน้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว น้ำปลา ซีอิ๊วหวานเล็กน้อยค่ะ เพิ่มสีสันค่ะ เนี่ยค่ะ ใส่ลงไปค่ะ คลุกเคล้าค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน น้ำตาลปี๊บนี่ให้ความหวานกลมกล่อมค่ะ นุ่มนวลค่ะ เวลาเรานำไปทอดก็ทอดไฟอ่อนก่อนนะคะ ทอดไฟอ่อนจนไปถึงไฟกลาง นะคะ กระเทียมพริกไทยค่ะ น้ำปลา น้ำปลาให้ความหอม หอม หอมกลมกล่อม น้ำปลาอย่างดี หอมกลมกล่อมค่ะ น้ำมันหอย รสดี ซีอิ๊วขาวให้ความอร่อยค่ะ ป้าบัวมีน้ำมันงาค่ะ เหยาะน้ำมันงานิดนึง น้ำมันงาเพิ่มความหอมค่ะ แล้วหมูก็จะเป็นมันวาวเลยค่ะ นี่ค่ะ เราไม่ตากแดด เราไปทอดสดๆแบบนี้ก็ได้ แต่มันก็ไม่หอมเนาะ มันไม่หอมเหมือนเราตากแดด นี่ค่ะ ขยำขยำเพราะว่าให้น้ำตาลปี๊บมันละลายค่ะ เพราะมันเป็นน้ำตาลปี๊บ น้ำตาลปี๊บนี่ไปเจอความร้อนนี่หมูเราจะไหม้นะคะ คือต้องทอดไฟอ่อนๆ ไปถึงไฟกลางค่ะ ไม่งั้นหมูจะดำ ไม่เหลืองสวยค่ะ นะคะ หอมค่ะ หอมน้ำมันงา นะคะทุกคน หอมมันงา หมักหมัก เราคลุกเคล้าแล้วเราใส่อะไรแล้วก็ภาชนะของเราแล้วก็ไปแช่ตู้เย็นไว้ หมูของเราก็จะนุ่มค่ะทุกคนหมูจะนุ่ม เราไปตากแดดนิ่ม รสชาติก็จะเข้าเข้าไปในเนื้อหมูค่ะ เข้าไปในเนื้อหมู จะอร่อยนุ่มกลมกล่อมค่ะ เมื่อน้ำตาลปี๊บละลายแล้ว เครื่องของเราเราคลุกเคล้าละลายแล้ว นี่ค่ะป้าบัวเตรียมไว้แล้วเนี่ยป้าบัวก็จะใส่อันนี้ ป้าไม่มีกระปุกเนาะเนี่ยค่ะ ใส่ในนี้ นี่ค่ะทุกคน ป้าจะเอาไว้ตากพรุ่งนี้ค่ะ เพราะว่าวันนี้ไม่ทันแน่นอนค่ะ วันนี้ตากไม่ทัน เดี๋ยวครึ้มฝนมา เนี่ยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ป้าก็จะเอาถุงหุ้มแบบนี้ เนี่ยค่ะ ใส่ช่องฟิตไว้ค่ะ ใส่ช่องฟิตไว้พรุ่งนี้เรานำมาตากค่ะเนี่ยค่ะ เราก็จะได้หมูแดดเดียวอร่อยอร่อยค่ะทุกคนเนี่ยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ